บันทึกไทยเบฟหน้านี้อยู่เคียงข้างกันเพื่อมรดกทางวัฒนธรรม 3 ศาสนา 4 ความเชื่อ ความงดงามที่กุฎีจีน บริเวณทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีเป็นที่ตั้งของชุมชนเก่าแก่หลายเชื้อชาติศาสนาที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ร่วมกันแต่ครั้งก่อนสร้างกรุงเทพมหานครสืบมาจนถึงปัจจุบัน
ความเป็นมาของ ชุมชนกะดีจีนเนี่ย เริ่มตั้งแต่ สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีก่อนที่จะมีกรุงธนบุรีด้วยซ้ำชาวจีนได้มาตั้งรกรากอยู่ที่ เขตบางกอกนี้แล้วฝรั่งชาวโปรตุเกสก็ได้อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยา ในช่วงนั้นชาวมุสลิมมาจากกรุงศรีอยุธยาบ้างที่อพยพไปอยู่ที่กัมพูชาหรือเขมรก็กลับมาอยู่ที่นี่ จึงเป็นชุมชน หลายศาสนาหลายความเชื่อ
3 ศาสนา 4 ความเชื่อในความแตกต่างนี้การเวลานับร้อยปีกลับประสานยึดโยงความต่างเป็นวัฒนธรรมทางความคิดที่ควรค่าแก่การยกย่อง
การพึ่งพากันเนี่ยต้อง ถือว่าเป็น ธรรมชาติของผู้ที่มาอยู่จากต่างแดนก่อนนะมีทั้งจีนฝรั่งแล้วก็ทางมุสลิมและคนไทยที่อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้มีจำนวนมากกว่าก็เลยกลายเป็นว่าเราช่วยกันเสริมในจุดที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ขอเชิญร่วมงานสมโภชพระอาราม 187 ปี Wat Prayoonwongsawatวรวิหาร ระหว่างวันที่ 10-13 มกราคม 2558 ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ Wat Prayoonwongsawatวรวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร